สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าครัวมาทำผัดวุ้นเส้นแบบโบราณกันนะคะ สมัยเด็กๆแม่ทำให้กินบ่อยนะคะ ก็เลยนึกถึงเมนูนี้ มาเข้าครัวทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็ผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หมูสับนะคะ ผัดให้สุกค่ะ และใส่หอมใหญ่กับพริกชี้ฟ้านะคะ ต่อด้วยขิงซอย ขิงซอยก่อนมาผัด Wimol ขยำด้วยน้ำเกลือก่อนนะคะ เพื่อลดความเผ็ดของขิง คลุกเคล้าผัดให้เข้ากันค่ะ และต่อด้วยเห็ดหูหนูนะคะ จากนั้นเราก็เริ่มปรุงรสค่ะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ก็จะมีแค่น้ำปลา น้ำตาล มีแค่สองอย่างก็อร่อยค่ะ แต่สมัยนี้เรามีเครื่องปรุงมากมายค่ะ เราก็เติมลงไปค่ะ เพื่อความอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำแห้งเราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ ผักทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ หลังจากนั้น เราก็ผัดวุ้นเส้นให้เข้ากันกับเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ เป็นอันว่าผัดวุ้นเส้นโบราณของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ